ไปดูตำรวจทางหลวงค่ะ ไปจับกุมผู้กระทำความผิด สอง เหตุการณ์ด้วยกันนะคะ
ค่ะ
เหตุการณ์แรกเนี่ยไปจับกุมรถต้องสงสัยคือพยายามหนี ในช่วงที่หนีเนี่ยได้มีการยิงต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ด้วย ส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะ เป็นอุบัติเหตุที่รถคันหนึ่งเนี่ยเสียหลักแล้วก็พลิกคว่ำอยู่กลางถนน ทีนี้พอไปตรวจสอบอ้าวปรากฏว่านี่เป็นส่วนหนึ่งของขบวนการลักลอบขนแรงงานประเทศเพื่อนบ้านนะคะตำรวจทางหลวงค่ะไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะบริเวณถนนพหลโยธินบริเวณกิโลเมตรที่ หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด ในพื้นที่ตำบลลำตาเสาอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและได้รับแจ้งค่ะว่ามีอุบัติเหตุรถพลิกคว่ำที่เกิดเหตุไปเจอรถอเนกประสงค์พลิกคว่ำค่ะอยู่ในช่องทางขวาสุดพบชายเจ็ดคนหญิงสี่คนได้รับบาดเจ็บก็แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยปฐมพยาบาลก่อนจะทราบว่าคนขับคือนายตีดาอายุ สามสิบสอง ปีมาพร้อมกับนายซอจีวินซึ่งนั่งอยู่ด้านหน้าส่วนผู้โดยสารที่เหลือ เก้า คนเนี่ยทั้งหมดเป็นแรงงานสัญชาติเมียนมานะคะไม่มีเอกสารประจำตัวหรือว่าหนังสือเดินทางค่ะ
ซึ่งจากการสอบสวนนายตีดาก็ยอมรับแล้วค่ะว่าตัวเขาได้รับการประสานจากชายคนหนึ่งนะคะให้ไปรับแรงงานประเทศเพื่อนบ้านที่ซอยซึ่งอยู่ข้างๆสะพานลอยช่วงกิโลเมตรที่เจ็ดสิบสามบนถนนพหลโยธินเพื่อจะให้ไปส่งที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะแลกกับค่าจ้างเนี่ยห้าร้อยถึงเจ็ดร้อยบาทต่อคนส่วนแรงงานต่างด้าวทั้งเก้าคนก็ยอมรับผ่านล่ามแปลภาษานะคะเป็นแรงงานประเทศเพื่อนบ้านทั้งเก้าคนเขาก็ยอมรับค่ะผ่านล่ามแปลภาษาบอกว่าเขาลักลอบเดินเข้าเดินทางเข้ามาในประเทศไทยผ่านช่องทางธรรมชาติทางอำเภอแม่สอดจังหวัดตากก่อนที่จะมีคนพามาขึ้นรถคันนี้ค่ะใช้ค่าเสีย
ค่ะ
มีการ เสียค่าใช้จ่ายเนี่ยประมาณ
อ่า
หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น บาทเบื้องต้นตำรวจก็เลยนำตัวทั้งหมดไปส่งตำรวจสภ.วังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยาดำเนินคดีตามพฤติกรรมความผิดต่อไปค่ะ
ค่ะ อันนี้เหตุการณ์แรกใช่ไหมคะไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์ค่ะเหตุการณ์นี้จับกุมของกลางได้นิดเดียวโอ้โหแต่ว่าหนีกันแบบระทึกเลยคือเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมเกิดขึ้นช่วงตีสองครึ่งวานนี้ขณะที่ตำรวจสถานีทางหลวงสองกองกำกับการสี่กองบังคับการตำรวจทางหลวงไปเจอรถต้องสงสัยคันหนึ่งก็เลยขอเรียกตรวจหน่อยปรากฏว่ารถคันนี้โอ้โหหนีเลยค่ะขับหนีแล้วก็วนไปมาหลายหมู่บ้านและระหว่างติดตามจับกุมปรากฏว่ามีคนขี่รถจักรยานยนต์สองคันขี่มาในถนนในไร่อ้อยใกล้หมู่บ้านคำแก่นคูนตำบลม่วงหวานอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นหนึ่งในนั้นใช้ปืนยิงใส่รถของตำรวจที่กำลังจะจับกุมก่อนที่รถคันนี้จะเสียหลักเองค่ะส่วนคนขี่อาศัยความมืดหนีไปได้ทีนี้ไปตรวจสอบในรถหน่อยโอ้โหหนีขนาดนี้เนี่ยยาเสพติดต้องเยอะแน่ๆเลยปรากฏเอ้าไปเจอยาบ้าเพียงสองเม็ดและอุปกรณ์การเสพอยู่ในกระเป๋าพกใต้เบาะรถแต่ไม่ว่าจะเยอะหรือน้อยถ้าผิดกฎหมายก็ต้องถูกดำเนินคดีนะคะทางเจ้าหน้าที่ค่ะก็มีการยึดเอาไว้เป็นหลักฐานนำส่งตำรวจสภ.น้ำพองขยายผลและดำเนินคดีต่อค่ะ
ค่ะ เนี่ยค่ะมีชนักติดหลังแบบนี้นะคะก็รู้ว่ามันผิดนะคะพอเจอตำรวจเข้าไปก็เลยหนีหัวซุกหัวซุนกันแบบนี้เลย
ค่ะ อืม